ว่าแล้วผมผ่านไม่ค่อยเห็นยายเลย ตอนแรกก็ปกติดีๆเนี่ย สวัสดีครับยาย
สวัสดีจ้า
ผมไม่เห็นค่อยขายเลย ไม่ค่อยได้ขายหรอครับช่วงเนี้ย
เปิดให้
ใช่ไหม
มา ป้า กับตังกับ
ผมผ่านแบบไม่เจอยายขายเลย มีอะไรครับวันนี้ เหลือแต่กล้วยใช่ไหม กล้วย 20ครับผม ผมว่าแล้วผ่านไม่ค่อยเห็นยายเลย
จ้ามันก็ไม่สบายนะ
นะครับ
ก็โทรไปหาหมอที่ไหนกัน ขายไข่หงส์อะ พอขายได้อะ
ไข่หงส์ขายได้ใช่ไหมครับ ขายดีกว่ากล้วยไหม
ก็พอ
ไปด้วยกันครับ
ยังบอกว่าเป็นก็มีหม้อ แต่ว่านะ ก็พอดีไปหาหมอแล้วก็
ไปหาหมอยังไม่ได้กลับเลย
เข้ามาถามหาอยู่ ถามหาไข่หงส์ ยายก็ไม่อยู่ช่วยยังไง
อ๋อ ใช่ครับ
แต่ก็พอไปได้ไข่หงส์อะ
แต่ก็พอไปได้นะครับ จ้ะ นี่ครับ 20
ขอบใจจ้า
ครับ
ช่วยยายจ้า
<laughs> ช่วยซื้อครับยาย ว่าแล้วผมผ่านไม่ค่อยเห็นยายเลย
ก็เลยเขาก็เอาไปหาหมออะ
วูบไปเหรอครับ
วูบอยู่ดีก็ใจดีๆ ไปหา ไป
ตอนแรกก็ปกติดีๆเนี่ย
ปกติเนี่ย
โอ้ ครับ
ก็ไปตรวจความดันมันขึ้น
ความดันขึ้น <laughs> อายุเยอะแล้วต้องคอยดู ต้องคอยระวัง
แค่ 73 เข้าไปแล้ว
73 แล้ว
<laughs>
แล้วนี่มาขายได้กี่วันแล้วครับ
มาแล้ว สั่งมา แล้วก็วันอังคาร ไอ้วันเนี้ย
2 วัน
2 วัน ไม่ได้ขายเลย เออ จ้า
กล้วยทอดครับ <laughs>